ครั้งนี้แอดเห็นด้วยกับอินฟลูเขมรครับ อินฟลูสาวเขมรจากรายการ The Kanitha Show ได้ออกมาเสนอให้สหรัฐอเมริกา เข้ามาตั้งฐานทัพในกัมพูชา โดยเฉพาะที่จังหวัดเสียมราฐ เธอบอกว่าการมีฐานทัพอเมริกาจะช่วยถ่วงดุลไทย ป้องกันไทยในอนาคต และยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับเขมรอีกด้วย ที่สำคัญเธอกล้าพูดว่าจีนไม่ใช่คำตอบของกัมพูชาอีกต่อไป โอ้โห แอดบอกตรงนี้เลยว่า ขอให้ตั้งเลยครับ ตั้งกลางหน้าจีนไปเลย จะได้รู้กันว่ามังกรจีนจะยอมนั่งเฉยๆให้อินทรีมาโฉบถึงหน้าประตูบ้านหรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาจีนให้ท้ายฮุนเซนมานานแล้ว ถ้าสองพ่อลูกจากนรกคู่นี้หักหลังจีน คนไทยคงได้เห็นอะไรมันๆเร็วๆนี้กันบ้างล่ะครับ และถ้าจุดตั้งฐานทัพที่เสียมราฐจริง ๆ คนที่ได้ประโยชน์ก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเตี้ยบัน เพราะลุงแกจะได้อาญาสิทธิ์จากฮ่องเต้สีแน่ๆ เอาจริง ๆ นะครับ ตอนนี้พนมเปญเตรียมลุกเป็นไฟจริง ๆ จากท่าทีสองพ่อลูกจากนรกที่หักกับจีนจำเหตุการณ์ที่ฮุนเซนบินออกจากพนมเปญไปขอพึ่งจีนช่วงเกิดศึกกับไทยวันแรกได้ไหมครับ แต่จีนไม่ต้อนรับสุดท้ายต้องเปลี่ยนไปลงเกาหลีใต้แทน นี่แหละจุดเปลี่ยนที่ทำให้ฮุนมาเน็ตเบนขิมไปพึ่งพ่อใหญ่ทรัมป์พอจีนไม่ช่วยก็เลยหันมาหาสหรัฐ ซึ่งก็ดีนะครับ ถ้าเขาเลือกจะเดินทางใหม่เนี่ย แอดไม่ว่า แต่ขออย่าเดินกลับไปกลับมาเหมือนคนหลงซอย ถ้าคิดจะซบอินทรีก็ซบให้จริง อย่าทำเหมือนเด็กเล่นขายของ อย่าปากกล้าแต่ขาสั่น ละครแบบนี้คนดูออกครับ โดยเฉพาะชาว ThaiMyth ดูเก่งนักเรื่องพวกนี้ ถ้าฐานทัพสหรัฐเกิดขึ้นในกัมพูชาจริง ๆ นี่จะเป็นจุดเปลี่ยนทางภูมิรัฐศาสตร์ครั้งใหญ่ของทั้งภูมิภาค จะได้รู้กันว่าใครอยู่ข้างใครอย่างแท้จริง และใครที่แค่สวมบทบาทแสดงละครไปวันๆ และสุดท้ายแอดขอฝากไว้กับชาว ThaiMyth แบบนี้ครับ ช่วยกันสนับสนุนความคิดอันแสนฉลาดของอินฟลูเขมรคนนี้เลย อย่าดีแต่ปากนะสาว ชวนเสด็จพ่อฮุนเซนทำให้จริง เพื่อนๆ คิดเหมือนแอดไหมครับ ใครมีมุมไหนอยากให้เสริม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับ แอดรอฟังเสมอ